กลับเข้ามาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่ากับพวกเราเปิดตำนานกันต่อนะครับในคลิปนี้จะพาทุกท่านไปพบกับห้าวัดที่ขึ้นชื่อเรื่องผีที่เฮี้ยนที่สุดในประเทศไทยกันครับ จะมีวัดอะไรบ้างและเรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ เรียกได้ว่าประเทศไทยเรานั้นมีเรื่องราวลึกลับมากมายทั้งในอดีตและปัจจุบัน แต่ถ้าพูดถึงเรื่องผีเชื่อว่าหลายๆคนคงอยากรู้เหมือนกันว่าในไทยแล้ววัดใดบ้างที่ขึ้นชื่อเรื่องสิ่งลี้ลับไม่น้อย และอาจจะขนลุกกันอย่างแน่นอน วัดที่หนึ่งวัดปิตุลาธิราชรังสฤษฎิ์ จังหวัดฉะเชิงเทรา ตำนานวิญญาณเฮี้ยนณลานประหารวัดปิตุลาธิราชวังสฤษดิ์ ชื่อเดิมชื่อว่าวัดเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา การประหารชีวิตอั้งยี่ที่วัดเมืองเมื่อปี สองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด สมัยรัชกาลที่สามครั้งนั้น เป็นข่าวโด่งดังไปทั่วหัวเมืองต่างๆ บ้างก็รู้สึกสาสมใจ บ้างก็รู้สึกสงสาร และเกิดทุกขเวทนา ศพอั้งยี่แต่ละศพเป็นผีหัวขาดและถูกนำไปฝังแบบศพไร้ญาติ ไม่มีใครกล้านำศพไปทำพิธีให้ถูกต้องตามประเพณี เพราะเกรงว่าอาจจะถูกประหารตามไปด้วยในข้อหาสมรู้ร่วมคิด จึงต้องปล่อยให้พ่อแม่ลูกและพี่น้องของตัวเองถูกตัดหัวไปต่อหน้าต่อตา ความตายอั้งยี่นั้นทุกทรมานนัก จิตสุดท้ายก่อนสิ้นลมเต็มไปด้วยความกลัวและอารมณ์โกรธแค้นชิงชัง ยามที่วิญญาณออกจากร่างจิตจึงยึดอารมณ์ดังกล่าวเป็นที่ตั้ง จนนำพาไปยังทุคติยภูมิอยู่ในโลกของวิญญาณ ในภพภูมิที่ทุกข์ทรมาน แรงอาฆาตพยาบาทของความแค้นที่ฝังใจก่อนความตาย ทำให้ดวงวิญญาณแต่ละดวงไม่สงบสุข หาทางไปเกิดไม่ได้ เพราะเป็นวิญญาณตายโหง ที่ยังไม่ถึงเวลาตาย แต่ด้วยกรรมมาตัดรอนจำต้องตาย วิญญาณทั้งหลายจึงไปสถิตอยู่ในวัดเมืองเต็มไปหมด วัดเมืองจึงขึ้นชื่อว่าเป็นวัดที่ผีดุมากมานับตั้งแต่นั้น ด้วยกิตติศัพท์ความเฮี้ยนที่เคยมีผู้พบเห็นอังยี่ผู้ประสบหลายคนเล่าว่า เห็นคนจีนเลือดท่วมตัว หิ้วหัวเดินรอบวัด บางคนเป็นคนแขนขาดขาขาดไส้ไหลเดินโซซัดโซเซ ผอมเหลือแต่กระดูก สภาพอดอยากหิวโหยไม่มีใครทำบุญไปให้ เพราะญาติพี่น้องหรือคนรู้จักคงจะกลัวว่า ถ้าจะนำเครื่องเซ่นไหว้ไปให้ตามประเพณีจีนก็กลัวจะถูกจับอีก จนทำให้วิญญาณอดโซทรมาน จึงออกอาละวาดหลอกหลอนหนักขึ้นไปอีก สอง วัดสุวรรณรามบางกอกน้อย วัดสุวรรณรามบางกอกน้อย เดิมเรียกว่าวัดทอง สร้างสมัยกรุงศรีอยุธยา ในสมัยกรุงธนบุรี เป็นสถานที่ที่พระเจ้าตากสินทรงมีพระราชดำรัสให้นำเฉลยศึกพม่าจากค่ายบางแก้วไปประหารชีวิต วัดสุวรรณาราม ริมคลองบางกอกน้อย ก็มีเรื่องผีๆอยู่มากเช่นกัน วัดสุวรรณเป็นวัดเก่าแก่ สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยา และเมื่อมาถึงสมัยกรุงธนบุรี บริเวณวัดแห่งนี้ก็ยังใช้เป็นลานประหารชีวิตเฉลยพม่าในการตัดคอ ซึ่งก็มีเรื่องเล่ากันว่า มีคนเคยเห็นร่างของชายรูปร่างสูงใหญ่ นุ่งผ้าโจงกระเบน แต่ไม่มีหัวมายืนให้เห็น ส่วนสถานที่ที่นำศพเหล่านั้นมาฝัง ก็คือบริเวณที่เป็นวงเวียน สนามวัดสุวรรณาราม และลานวัดสุวรรณารามในปัจจุบัน ที่เชื่อว่า บริเวณนี้เป็นสถานที่ที่เคยฝังศพ เนื่องจากว่าเมื่อครั้งมีการขุดปรับแต่งพื้นที่บริเวณนี้ ก็มีคนพบกระดูกของคนอยู่มากมาย มีเรื่องเล่าน่ากลัวว่า มีคนพบเห็นกระดูกท่อนขา หรือแขนก็ไม่ทราบ แต่มีกำไลคล้องอยู่ แสดงว่าเจ้าของกำไลนั้น น่าจะเป็นทหารพม่า ระดับในกองชั้นผู้ใหญ่พอควร คนที่ขุดเจอกำไล ก็เอาไปขายนำเงินมาซื้ออาหารให้ภรรยาที่กำลังท้อง แต่คืนนั้นก็ฝันเห็นทหารพม่ามาบีบคอ ทวงกำไลคืน และภรรยาก็เสียชีวิต แบบที่เรียกได้ว่าตายทั้งกลม ต่อมาจึงมีการตั้งศาลเพียงตาไว้ ที่บริเวณโรงเรียนวัดสุวรรณแห่งนี้ ที่น่าสนใจก็คือ หากใครที่มาไหว้ศาลแห่งนี้ แล้วมองเข้าไปในศาล ก็จะเห็นภาพวาด เป็นรูปกองทหารพม่าไว้สามรูป แทนที่จะมีเจเวกอยู่ด้านใน แบบศาลพระภูมิทั่วไป คงเป็นเพื่อการระลึกถึงดวงวิญญาณ ทหารพม่าที่เสียชีวิตในอดีต อีกทั้งด้านหน้าศาล ก็ยังมีพีระมิดเล็กๆตั้งไว้ด้วย โดยมีความเชื่อกันว่า สถานที่ตรงไหนมีความอาถรรพ์มากๆ ก็ใช้พีระมิดสะท้อนสิ่งอาถรรพ์นั้นออกไป สถานที่ที่สาม วัดพลับพลาชัยกรุงเทพ อีกที่ต่อมาคือ วัดพลับพลาชัย ย่านป้อมปราบศัตรูพ่าย มีวัดวัดหนึ่ง ชื่อวัดพลับพลาชัย ตั้งอยู่หลังวัดเทพศิรินทร์ ภายในมีโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในบริเวณวัด แต่เดิมวัดพลับพลาชัย มีชื่อเรียกว่าวัดโคก หรือวัดโคกอีแร้ง เดิมที่วัดนี้เป็นที่ประหารนักโทษ เหมือนกับวัดสระเกต ศพที่ประหารแล้ว จะถูกส่งออกมาด้านหลังวัดสระเกต บริเวณนั้นจึงถูกเรียกว่าประตูผี อย่างที่บอกนั่นแหละ พอประหารเสร็จ บางครั้งทางวัดก็จะปล่อยให้อีแร้งมากินศพ ที่ถูกประหารไว้ บริเวณนั้นจึงมีอีแร้งชุกชุม ชาวบ้านจึงเรียกติดปากกันมาว่าวัดโคกอีแร้ง ต่อมาบ้านเมืองเจริญได้มีการสร้างถนนขึ้น ไม่ก็ขุดถนนแถวหน้าวัดพระพลาชัยเพื่อที่จะซ่อมแซม แต่เมื่อขุดลงไปทีไร ก็จะเจอแต่โครงกระดูกอยู่ใต้ดินเต็มไปหมดทุกครา ต่อมาในสมัยรัชกาลที่หก ตั้งกองเสือป่ารักษาดินแดนขึ้น ได้มีการซ้อมรบ พระองค์ได้มาพลับพลาเสือป่าขึ้นที่นั่น ที่วัดโคกอีแร้ง การเวลาต่อมา วัดจึงเปลี่ยนชื่อใหม่ เป็นวัดพระพลาชัย เป็นเรื่องราวสยองขวัญของดวงวิญญาณคนตายที่วัดนี้ มีเล่าขานกันอยู่เนืองๆ ทั้งทั่วบริเวณวัด และโรงเรียนพระพลาชัยด้วย เคยมีเด็กนักเรียนพบเจอสิ่งแปลกๆอยู่บ่อยครั้ง จนมาถึงยุคนี้ เรื่องราวในอดีต ก็ค่อยๆเลือนหายไป พร้อมกับกิตติศัพท์ความเฮี้ยนที่เคยมี ก็ไม่ค่อยได้เห็นอีกแล้ว สี่ วัดปทุมคงคา วัดปทุมคงคา เป็นวัดโบราณ สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยา ต่อมาถูกทิ้งจนเป็นวัดร้าง ที่ห่างไกลผู้คน ดูวังเวงและน่ากลัว ในเวลาต่อมาได้ใช้เป็นลานประหารบรรดาชาติพระวงศ์หลายๆพระองค์ เรื่องเล่าของวัดนี้ยังมีเรื่องของต้นอโศกผีสิง ซึ่งเมื่อก่อนในวัดมีต้นอโศกอายุนับร้อยปี ตั้งตระหง่านอยู่ในวัด ชาวบ้านย่านนั้นเล่าว่า มีวิญญาณมาปรากฏให้เห็นอยู่บ่อยๆในหลายรูปแบบ แล้วมักจะหายวับเข้าไปในต้นอโศก เรียกว่าเฮี้ยนจนชาวบ้านหวาดกลัวไม่กล้าเข้าวัด จึงถูกตัดโค่นทิ้งไป ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เรื่องราวทั้งหมดจึงเงียบลงได้ จะว่าเป็นความสบายใจ คลายระแวงของผู้คน ข่าวลือน่ากลัวนั้นจึงยุติลงก็น่าจะใช่ ห้า วัดสระเกต วัดสระเกตเป็นอีกที่ที่ทุกคนคุ้นเคยกันดี หากย้อนไปในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ศูนย์รวมของชุมชน บ้านเรือนของผู้คนจะอยู่ภายในกำแพงเมือง ส่วนด้านนอกกำแพง จะมีการทำนาหรือเกษตรกรเป็นส่วนใหญ่ ภายในกำแพงเมืองนี้ ถือธรรมเนียมกันว่า หากมีคนเสียชีวิต จะต้องขุดศพออกไปเผาด้านนอกกำแพงเมือง และทางออกที่ใช้ขนศพออกไปก็คือ ประตูทิศตะวันออกของเมือง ซึ่งเมื่อระบุตามตำแหน่งก็คือ บริเวณใกล้สี่แยกสำราญราษฎร์ในปัจจุบันนั่นเอง ประตูนี้ถูกเรียกขานกันว่า ประตูผี โดยเฉพาะในช่วงที่เกิดโรคระบาดในพระนคร และเมืองใกล้เคียงในสมัยรัชกาลที่สอง ด้วยโรคห่าหรืออาหิวาตกโรค ระบาดไปทั่วเมือง ทำให้มีคนล้มตายหลายหมื่นคน ศพจำนวนมากถูกลำเลียงผ่านประตูผีไปยังวัดสระเกต ซึ่งอยู่ติดๆกัน ว่ากันว่า มีศพมากมายกองพะเนินวัด ไม่สามารถเผาหรือฝังได้ทัน จึงต้องขุดหลุมขนาดใหญ่ แล้วฝังลงไปในหลุมเดียวกันคราวละมากๆ แต่จำนวนศพมากเกินไป ทำให้ฝูงแร้งแห่กันมาจิกกินซากศพเป็นอาหาร ครั้นมาสมัยรัชกาลที่สาม และสมัยรัชกาลที่ห้า ก็ยังคงเกิดโรคระบาดซ้ำขึ้นอีก วัดสระเกตก็ยังประสบปัญหาเผาศพไม่ทันอีกเหมือนเดิม ทำให้กลายเป็นแหล่งหากินของฝูงแร้ง ที่มาจิกกินซากศพ จนมีคำเรียกว่า แร้งวัดสระเกตเกิดขึ้นในช่วงนั้นนั่นเอง แต่ในปัจจุบัน ไม่มีประตูผีให้เห็นกันอีกแล้ว เนื่องจากมีการตัดถนนบำรุงเมืองผ่านประตูผี และมีการรื้อถอนประตูเมืองและกำแพงออกไป ประตูผีจึงเหลือแค่ชื่อไว้ให้ระลึกถึง แม้ว่าภายหลังจะเปลี่ยนชื่อเรียกประตูผี มาเป็นประตูสำราญราษฎร์เพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็ตาม แต่ชื่อประตูผีก็ยังเป็นชื่อเรียกติดปากของผู้คนจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งปัจจุบันกลายเป็นที่ของกินอร่อย เต็มไปด้วยร้านดัง อาทิร้านผัดไทยหอยทอด ข้าวต้มเป็ดที่ทุกค่ำคืน จะมีคนมายืนรอซื้อกินกันอย่างคึกคัก ไม่เหลือความวังเวงน่ากลัวให้เห็นกันอีกแล้ว ขอบคุณเรื่องราวดีๆจากปฏิหาร ดอท คอม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ